คุณคิดว่าลูกน้องที่หัวหน้าสนับสนุนเป็นยังไงครับ สวัสดีครับทุกคนขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Reflection View นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับที่ผมจะสรุปหนังสือนะครับ วันนี้หนังสือที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็คือเล่มนี้นะครับ ห้าสิบเอ็ด วิธีของลูกน้องที่หัวหน้าอยากจะสนับสนุนนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่ผมเนี่ยอ่านจบไปได้สักพักแล้วครับ แต่ว่าผมว่าเนื้อหามันดีนะครับ ผมก็เลยอยากจะเอามาแชร์ อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ซึ่งผมจะคงไม่เล่าทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ข้อนะครับ แต่ผมจะพยายามสรุปนะครับ สิ่งที่ผมคิดว่ามันดีนะครับ แล้วก็น่าสนใจนะครับ มาเป็น ข้อคิดให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้รับฟังกันนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นคู่มือที่ดีนะครับสำหรับน้องๆนะครับ ที่เพิ่งจบใหม่นะครับ หรือเพิ่งเริ่มทำงานนะครับ หรือคนที่ทำงานมาได้สักพักแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าหากเราเรียนรู้นะครับ แล้วก็นำวิธีการทำงานจากหนังสือเล่มนี้ ไปใช้ประโยชน์นะครับ เราจะทำงานได้อย่างดีขึ้นแน่นอนครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มข้อแรกกันเลยนะครับ หนังสือเนี่ยบอกว่าสิ่งแรกที่ลูกน้องควรจะมีนะครับ หนึ่งคือมีความมั่นใจในตัวเองและพยายามให้สุดความสามารถครับ หนึ่งในปัจจัยในการทำงานคือมีความมั่นใจในตัวเองนะครับ เพราะเมื่อถ้าเรามั่นใจในตัวเองแล้ว แล้วเราทำสิ่งนั้นเนี่ยอย่างสุดความสามารถนะครับ แม้ผลลัพธ์จะเป็นยังไง แต่จะมีคนสังเกตเห็นแน่นอนครับ และเมื่อผลลัพธ์เราดีนะครับ ความสำเร็จที่เกิดจากความพยายาม แล้วก็อุปสรรคที่ไม่ย่อท้อนะครับ ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จแน่นอนครับ ข้อที่สองนะครับ เรื่องการสื่อสารนะครับ การสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญนะครับ หนังสือเล่มนี้เน้นให้เห็นถึงเรื่องการสื่อสารที่ชัดเจนนะครับ การสื่อสารที่ดีเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างลูกน้องและหัวหน้านะครับ เราควรเข้าใจความคาดหวังของหัวหน้านะครับ เช่น เราต้องรู้ว่าหัวหน้าเราต้องการงานแบบไหน การรายงานที่หัวหน้าต้องการเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็หัวหน้ามีเป้าหมายอะไรในการให้เราทำงานนี้นะครับ การสื่อสารที่ชัดเจนจะทำให้เราทำงานได้อย่างตรงตามความต้องการของหัวหน้านะครับ มันก็ยังแสดงให้เราเห็นว่าความรับผิดชอบและความตั้งใจของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ นอกจากนี้การสื่อสารที่ชัดเจนเนี่ยจะช่วยลดการเข้าใจผิดนะครับ และป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกด้วยครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อสาม หนังสือเล่มนี้บอกว่าเราควรทำงานให้เกินความคาดหวังครับผม หัวหน้าแต่ละคนนะครับมีความคาดหวังที่แตกต่างกันนะครับ บางครั้งเราอาจจะไม่มั่นใจว่าเราควรจะทำงานระดับไหนนะครับ เพื่อความปลอดภัยเนี่ยเราก็ควรทำงานให้เกินความคาดหวังไว้ก่อนนะครับ การทำงานที่เกินความคาดหวังเนี่ยจะไม่เพียงแต่ทำให้เห็นความมุ่งมั่นนะครับ แล้วก็ความตั้งใจของเรานะครับ แต่ยังเปิดโอกาสให้เราได้รับความไว้ใจนะครับ แล้วก็การเคารพจากหัวหน้าเรานะครับ การทำงานที่อยู่ในระดับเกินความคาดหวังนะครับ ก็ยังเป็นหนึ่งวิธีที่สร้างความประทับใจและเพิ่มโอกาสในการเติบโตทางอาชีพได้ด้วยครับ ข้อสี่นะครับ แยกแยะข้อเท็จจริงจากความคิดเห็นนะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีจากการทำงานนะครับ เราควรจะรายงานข้อเท็จจริง นะครับการรายงานข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่การแยกแยะข้อเท็จจริงและก็ความคิดเห็นของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้หัวหน้าของเราเนี่ยสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนะครับและก็เป็นประโยชน์ต่อทีม การปิดบังหรือบิดเบือนความจริงเนี่ยอาจจะทำให้ปัญหาลุกลามและส่งผลเสียต่อทีมในระยะยาวครับ การรายงานข้อเท็จจริงอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยช่วย ทำให้เราเนี่ยได้รับความไว้ใจและก็ความโปร่งใสในที่ทำงานนะครับข้อต่อมานะครับก็คือสื่อสารให้มากขึ้นนะครับทุกครั้งที่หัวหน้าเนี่ยส่งสารหรือส่งอีเมลมาหาเรานะครับคืออย่างน้อยเนี่ยเราก็ควรจะตอบกลับหัวหน้าไปว่าโอเครับทราบแล้วหรือว่าเราก็ควรตอบกลับทันทีครับเพื่อให้หัวหน้าเนี่ยรับทราบว่าเราเนี่ยได้รับข้อมูลแล้วและก็พร้อมที่จะดำเนินการนะครับแต่การตอบกลับอย่างรวดเร็วเนี่ยช่วยทำให้ลดความสับสนและป้องกันความผิดพลาดในการทำงานการสื่อสารที่ดีไม่เพียงแต่สร้างความมั่นใจให้กับหัวหน้านะครับแต่ยังแสดงให้เห็นว่าเรามีความรับผิดชอบและพร้อมจะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆนะครับได้อย่างมืออาชีพโอเคข้อหกนะครับข้อต่อมา คิดเผื่อหัวหน้าเลยครับเอ่อเมื่อเรามีคำถามนะครับแล้วก็มีข้อสงสัยนะครับในกรณีที่เราจะไปคุยกับหัวหน้าเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องเตรียมคำถามนะครับแล้วก็ลองมองในมุมกลับว่าถ้าเป็นหัวหน้าเราเราจะคิดยังไงแล้วก็เราอาจจะมีช้อยให้เขาเลือกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ การคิดวิธีการแก้ไขล่วงหน้านะครับการคิดเผื่อหัวหน้าไม่เพียงแต่ช่วยให้การทำงานเนี่ยราบรื่นขึ้นนะครับแต่ยังแสดงให้เห็นว่าเรามีความคิดเชิงรุกนะครับแล้วก็พร้อมรับผิดชอบต่อหน้าที่ในระดับที่สูงขึ้นการคิดล่วงหน้าและเสนอแนวทางการแก้ปัญหาให้หัวหน้าเนี่ยเป็นการแสดงให้ถึงความสามารถในการตัดสินใจนะครับแล้วก็มุ่งมั่นในการพัฒนาตัวเองในสายงานอาชีพของตัวเองครับข้อเจ็ดนะครับประชาสัมพันธ์ตัวเองอย่างมีศิลปะนะครับการประชาสัมพันธ์ที่ดีนะครับไม่ใช่โชว์ออฟนะครับแต่เป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองนะครับคือในข้อนี้ครับเราก็อาจจะต้องบอกว่าเวลาเราทำอะไรสำเร็จนะครับเราก็ควรจะไปเปิดเผยให้คนอื่นรับทราบนะครับคือถ้าเราไม่เปิดเผยนะครับคนอื่นก็จะไม่รู้ว่าเราทำอะไรบ้างนะครับคือถ้าเราทำผลงานที่ดีเราก็ควรจะเผยแพร่ให้คนอื่นรับทราบด้วยครับว่าเราทำอะไรบ้างนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยหัวหน้าเราต้องรับทราบครับโอเคข้อแปดนะครับ จัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพครับการจัดเวลาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับทำให้การทำงานเนี่ยมีประสิทธิภาพคนที่ดูยุ่งอยู่ตลอดนะครับแต่ไม่มีผลงานที่ชัดเจนนะครับมักเสียเวลาไปกับการทำงานที่ไม่สำคัญนะครับการที่เรากำหนดเส้นตายหรือ deadline เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ทำงานให้เราทันเวลานะครับผมเชื่อว่าถ้าคุณมีเวลาในการทำงานเนี่ยถ้าคุณตั้งเวลาไว้เจ็ดวันเนี่ยคุณก็สามารถทำงานจบภายในเจ็ดวันครับแต่ถ้าคุณตั้งเวลาไว้ว่าแค่ที่สองวันนะครับผมก็เชื่อว่า คุณก็สามารถทำมันจบภายในสองวันได้นะครับมันอยู่ที่ เรามีเวลาเท่าไหร่แล้วเราก็จะใช้เวลาเท่านั้นนะครับคือการกำหนด deadline เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ตรงตามเวลาที่กำหนดนะครับและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานการจัดการที่ดีเนี่ยไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแต่ยังแสดงเห็นการเป็นมืออาชีพของเราด้วยครับโอเคครับข้อต่อมาเลยนะครับข้อต่อมาเนี่ยสร้างแรงจูงใจให้กับตัวเองครับลูกน้องที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมักมีแรงจูงใจของตัวเองครับต้องเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรอยู่นะครับซึ่งบางทีเนี่ยเราอาจจะได้รับงานที่เราเนี่ยไม่ชอบนะครับแต่ลูกน้องที่ดีเนี่ยต้องสร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน ที่เราไม่อยากทำตรงนั้นได้ด้วยตัวเองนะครับ การมีแรงจูงใจที่ดีนะครับในการทำงานเนี่ยจะช่วยทำให้เราเนี่ยรับมือกับความท้าทายและปัญหาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ การรักษาแรงจูงใจในระยะยาวเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นในการประสบความสำเร็จในอาชีพนั้นครับ ข้อต่อมานะครับ เราต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องครับ หนังสือเล่มนี้ยังพูดถึงสองสิ่งนะครับที่กระตุ้นให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองนะครับ อย่างแรกเนี่ยที่หนังสือแนะนำคือการฝึกเขียนครับ ผมว่าการฝึกเขียนเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าการเขียนเนี่ยจะช่วยทำให้เราสรุปความคิดของตัวเองเนี่ยได้นะครับ บางครั้งนะครับ เมื่อเราประชุมเสร็จนะครับ การฝึกเขียนรายงานการประชุมนะครับ มันจะช่วยเราสรุปความคิดเห็นนะครับ สรุปเนื้อหาประชุมว่าเราควรจะทำอะไรมันต่อ เราต้องติดตามอะไรมันบ้างนะครับ แล้วก็ต่อไปเราต้องทำอะไรนะครับ คือเมื่อเราฝึกเขียนเยอะๆนะครับ มันก็จะช่วยทำให้เราสรุปความคิดของเราเนี่ยไปในตัวนะครับ ต่อมานะครับก็คือ ให้เราเนี่ยมองในมุมของหัวหน้าดูนะครับ การที่เรามองในมุมของหัวหน้าเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยคิดงานได้ออกมาเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในนอกจากมุมของลูกน้องครับ ถ้าเรามองในมุมของหัวหน้าอาจจะมองที่คนที่เหนือกว่าเราไปสัก หนึ่งถึงสอง step นะครับสองขั้นเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยมีมุมมองการทำงานที่แปลกใหม่ครับ แล้วก็เราอาจจะคิดงานได้รอบคอบขึ้นนะครับ ยิ่งเราเข้าใจหัวหน้าของเรามากยิ่งขึ้นครับ การทำงาน โดยคิดหลายๆมุมมองเนี่ยจะทำให้เรามีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันมากเลยครับ โอเคครับ ข้อสุดท้ายนะครับ หนังสือเล่มนี้บอกให้เรารับผิดชอบงานอย่างเต็มที่นะครับ เมื่อหัวหน้าเนี่ยมอบหมายงานให้เรานะครับ เราก็ไม่ควรทำหน้าอิดออดนะครับ งานที่หัวหน้าเนี่ยมอบหมายให้เรานะครับ ผมเชื่อว่าหัวหน้าเนี่ยเขาคงคิดมาดีแล้วว่างานนี้มันเหมาะสมกับเรานะครับ ถ้าไม่เหมาะสมเนี่ยเขาอาจจะไม่ให้งานเรานะครับ เราเองต้องแสดงศักยภาพนะครับ ที่หัวหน้าเนี่ยมั่นใจในตัวเราว่าเราทำงานได้นะครับ ถ้าเราทำงานไม่ได้เนี่ยเราก็ควรจะไปศึกษา ควรจะไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อทำงานให้ได้สำเร็จนะครับ แต่ถ้าเราไม่รับงานนั้นอย่างเต็มใจนะครับ แล้วก็แสดงผลงานมาไม่ดีนะครับ ผมเชื่อว่าหัวหน้าอาจจะไม่ให้งานที่ท้าทายกับเรา ก็จะให้งานที่เราทำได้อยู่เรื่อยๆนะครับ และเมื่อเป็นแบบนั้นเนี่ยเราก็อาจจะไม่เติบโตใน สายงานของเรานะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเราทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ทำอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ หัวหน้าเราจะสนับสนุนเราอย่างแน่นอนครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวหนังสือในวันนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ มีความสุขในการทำงานนะครับ แล้วก็อย่าลืมนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ Reflection View นะครับ แล้วก็ผมสัญญาว่าจะทำคลิปดีๆแบบนี้มาให้เพื่อนติดตามทุกสัปดาห์นะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ